ใครว่ายื่น portfolio tcas 67 สายวิทย์คณิต ต้องดูทางการ ส่วนสายศิลป์ต้องดูรกตา วันนี้เรามาแจกไอเดียออกแบบ portfolio แบบคิดนอกกรอบให้เด็ก 67 กัน สายวิทย์ก็สร้างสรรค์ได้ สายศิลป์ก็สวยเก๋ได้ ด้วยศิลปะตัดแบบสไตล์ collage ทำไม่ยากจะตัดจากหนังสือ ฉีกจากสมุด หรือปริ้นทำเองก็ได้ คนไม่เก่งศิลปะก็ทำออกมาได้สวยเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะติดกระดาษด้วยกาวแท่งสติกโก้ตราช้าง ที่มีนวัตกรรม Air Time Cap ช่วยยืดอายุและคุณภาพของกาว ติดแน่น แห้งไว กาวไม่เป็นก้อนแน่นอน มาเริ่มกันที่คณะวิทยาศาสตร์ ก็เปิดให้เห็นความรู้ข้างในที่ทะลักออกมาแบบนี้เลยสิ ง่ายๆ แต่สื่อความหมายได้ชัดมาก เปลี่ยนให้เข้ากับสาขาอื่นที่ยื่นได้ตามใจเลยนะสำหรับสายวิทย์สุขภาพให้ใส่ความสร้างสรรค์ลงไป ด้วยการเปลี่ยนจากคนไข้ธรรมดาให้เป็นภูเขาไฟ สื่อว่าเราพร้อมที่จะดูแลรักษาคนไข้ทุกคน ถึงแม้จะเป็นงานที่ยากแค่ไหนก็ตาม ไหนใครอยากเข้าคณะสายดนตรีบ้าง ตัดแปะดอกไม้เข้าไปในรูปของเราที่กำลังเล่นเครื่องดนตรีที่ชอบ ก็สื่อถึงความรักที่เรามีให้กับดนตรีได้ดีมากเลยนะ ภาพง่ายๆ แต่สื่อความหมายได้ลึกซึ้งสุดๆ แล้วเราก็จะได้ปก portfolio 3 แบบสุดปัง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ bye